สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับกับเซลล์แตงโมอีซูซุนครหลวงสาขานวนคร วันนี้เซลล์แตงโมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเจ้า Isuzu 2.2 Max Force ตัวแคปของเรานะครับ ตอนนี้ Isuzu 2.2 Max Force ตัวแคปของเรามีแคมเปญพนักงานบริษัทนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0.89%นะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท ครอบครัวอีซูซุได้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ เรายังจัดแคมเปญออกรถพร้อมโปรโมชั่น ใช้เงินรับรถเพียง 39,000 บาทนะครับผมกับเจ้า Isuzu 2.2 Max Force ตัวแคปตัวนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้รถ Isuzu 2.2 แต่งหล่อๆแบบนี้ ฟิล์มซิ่งๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเซลล์แตงโมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวแตงโมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง ส่วนแม็กยางโปรโมชั่นเดือนนี้ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแม็กซิ่งจัดทรง ไม่ว่าจะเป็นล้อแบบไหน ยางแบบไหนสไตล์ไหนก็บอกเซลล์แตงโมได้ครับ สามารถจัดทรงให้หล่อๆแบบนี้กับลูกค้ากลับบ้านไปได้เลยนะครับผม มาดูภายในกันว่าได้อะไรบ้างนะครับสำหรับภายในนะครับ ตัวแคปตัวนี้ที่เราแถมให้นะครับ ก็จะเป็นเบาะแคปแบบนี้เลยนะครับผม มาพร้อมฟิล์มเป็นไฮคูลนะครับ สีสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เรายังแถมกล้องหน้าให้นะครับ กล้องหน้ากรอบป้ายพยางเรามีให้ลูกค้าครบนะครับ เปิดกว้างมากครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถสเปซแคปตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อเซลล์แตงโมที่เบอร์ด้านล่างได้ ที่ไหนไม่จบมาจบที่แตงโมได้เลยครับผม บ๊ายบาย